โอ้ปรบมือค่ะอุ้ยตาย
เออ ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
อุ้ยม้านี้ให้ป้าขี่ก่อนได้ไหมลูก แล้วม้าเล็กไปไหม โอ้ตายแล้วเห็นดูสิ ป้าขี่หน่อยนี่ไหนไหนอยู่ยังไงอยู่นี้ ไหนกระโดดใหม่นี่ อุ้ยอุ้ยยุบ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 เบาเบาเบาอย่ายุบยุบสองคนเนี่ยเขาจะหักแล้วอุ้ยตายแล้วเก่งอ่ะเก่งอีกแล้วตายคืนนี้กรรมการ ดิฉันไม่เป็นกรรมการแล้วทีหลังเนี่ยได้คนเก่งหมดดีแล้วแหละที่อื่นไม่รู้แหละได้ไปแบบนี้ไหมแต่ว่าคืนนี้ผู้ประกวดมีคุณภาพทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะไม่รู้แหละดิฉันว่ากรรมการต้องหนักใจนะคะกรรมการมีความสุขทุกคนเลยที่เห็นเด็กแสดงออกใครคิดให้อ่ะลูกเนี่ย
โรงเรียนสอนการแสดงเดอะบาบิยาค่ะ
โรงเรียนสอนการแสดงเดอะปาปิยาอยู่ตรงไหนคะ
ถนนตัดใหม่ในลึกค่ะอยู่ข้างๆร้านข้าวคุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิแสดงว่าไปกินได้ข้าวคลุกกะปิ หนูชอบไหมข้าวคลุกกะปิ แล้วเดอะปาปิยาเนี่ยชื่ออะไรคะครูที่สอนชื่ออะไรลูก
ครูเอสกับครูบอลค่ะ
ครูเอกับครูบอลมาเปล่าวันนี้
ไม่มาค่ะ
อ้าวมาลูกศิษย์มาแล้วทำไมไม่มาไปไหน
ไปออกงาน สืบสานประเพณีวันลอยกระทงที่การเด็กค่ะ
ขอพานักแสดงไปประกวดด้วย
พาไป แสดงงานแสงสีเสียงค่ะ
อ๋อแสดงว่าหลายงานคืนนี้แล้วชุดออกมาจากไหนนี่ลูก
บาบิยาค่ะ
ปาบิยานี่เก่งนะคะก็เป็นสถานฝึกเด็กอีกกลุ่มหนึ่งนะคะอยู่แถวถนนตัดใหม่ตรงนั้นนะคะและเดอะปาบิยาเนี่ยครั้งหนึ่งที่ดิฉันเคยศึกษานะคะก็คือเด็กกลุ่มนี้เหมือนกันส่งเข้าประกวดแฟนต้ายุวทูตนะคะถ้าหลายท่านได้ติดตามและก็ได้เป็นตัวแทนนะคะเด็กคนนั้นอยู่โรงเรียนมานิตาและก็ไปศึกษาอยู่ที่เดอะปาบิยาและก็ได้เป็นตัวแทนจากสุราษฎร์ธานีไปแจกยุวทูตที่ประเทศอังกฤษกับคุณนุ่นวรนุชวงศ์สวัสดิ์นะคะที่ดิฉันได้ติดตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสถานที่ฝึกการแสดงอีกกลุ่มหนึ่งที่ ควรสนับสนุนให้บุตรหลานของท่านไปเรียนนะคะหรือว่าบ้านลำไทยก็แล้วแต่นะคะหลายๆที่ในชุมชนโรงเรียนเราก็ชุมชนเราก็มีนะลูกทำอะไรชุมชนเราก็มีนะคะบ้านรักศิลป์หรือว่าครูก้อยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งนะคะดิฉันประชาสัมพันธ์ให้หมดนะคะตรงไหนที่มีการ ฝึกสอนลำไทยหรือว่าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีๆงามๆนะคะ ขอคะแนนได้ยังเมื่อกี้ลูก กรรมการเนี่ยนะคะไฟน้อยมากลูกสังเกตได้ดีนะกรรมการอาจจะง่วงบ้างแล้วก็ได้แต่ว่าลูกดูให้ดีนะกรรมการอาจจะเขียนตัวเลขผิดบางทีเนี่ยเขียน200เป็น300ก็ได้เขียนเลข8เป็นเลข0คือเลข0ใส่2ตัวได้100เลยถ้าเขียนเลข8ก็ได้แค่80ใช่ไหมเนี่ยกรรมการไม่รู้หลับหรือยังไม่หลับหรอกเห็นไหมนั่งดูทุกคนเลยชอบอ่ะขอนะขอให้เยอะๆเลยค่ะ
กรรมการค่ะวันนี้หนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะหนูก็ขอฝากหัวใจของหนูเนี่ยไว้ในดวงใจของกรรมการด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากดวงใจไว้แล้วหนูกลับกับอะไรอะลูก ขี่ม้าก้านกล้วยกลับไปนะแต่เดี๋ยวนะ ขี่เมื่อกี้ป้าไปส่งคนโน้นได้กลับมาตัวเท่าเดิมเอาไว้สวยๆเดี๋ยวไปส่งอีกไปส่งอีกหันกลับไปดูเผื่อกลับมาเท่ากันอีก
รับอะไรมีอีกไหมครับ มา ลัยหมดนะครับต่อไป
นะคะ ใช้ความได้เลยใช่ไหม
ที่เดินไปข้างหน้าลูก
ในระหว่างที่ท่านกรรมการกำลังรวบรวมคะแนนอยู่นะคะและก็แน่นอนที่สุดท่านใดที่ยังไม่ได้ลอยกระทงในค่ำคืนนี้นะคะท่าน้ำวัดสมหวังวนารามนะคะก็มีท่าน้ำที่จะพร้อมที่ให้ท่านไปลอยกระทงและมีกระทงจำหน่าย
เดินไปริมเวทีเลยลูกริมเวทีเลยค่ะ
นะคะและหลังจากนั้นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไปซื้อได้นะคะ
ทุกคนนะครับ ครับอย่าลืมนะครับอย่ามัวโอ้เอ้ลังเลใจนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลานะครับท่านจะไม่ได้ ให้รางวัลกับลูกหลานของท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่ารีรอนะครับ
ไปก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะคะออกกำลังวันละนิดจิตแจ่มใสและก็ห่างไกลยาเสพติดด้วยนะคะ
ครับแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดนะครับรับรางวัลเรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้พบกับนักร้องลูกทุ่ง
รางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ 5,250 คะแนนดาวนะคะและก็ได้คะแนนมาลัย800 คะแนน เต็มแต่ละเล่มเต็มเต็ม
หมายเลข1 2 ตัวครับ
หมายเลข11ค่ะ
แล้วก็ หมายเลข 11นะครับได้จำนวน
เชิญ
6,050 คะแนนนะครับก็ชนะ
6,050 คะแนนนะคะ
อันดับรองนะครับอันดับรองได้ 4,300 รองชนะเลิศอันดับ 2 ครับ
รางวัลนี้จากท่านคณะกรรมการใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับอันนี้จะไม่เกี่ยวกับมาลัยและดาว
ไม่เกี่ยวกับมาลัยและดาวนะคะก็คือท่านกรรมการจะเป็นผู้ตัดสินนะคะการคะแนนของกรรมการถือว่าสิ้นสุดหลังจากที่เรารวมคะแนนเสร็จแล้วนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่
หมายเลข
พี่ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ พี่อ่านเนี่ย
12ครับ
เด็กหญิงสัจกรชัยนรงค์นะคะ178 คะแนนนะคะ
ครับครับครับ
แล้วก็ก้าวขึ้นมาข้างหน้าดีไหม
ครับ
นะคะ เด็กหมายเลข9และหมายเลข5เชิญข้างหน้าเลยลูก หมายเลข9กับหมายเลข5เราทำแบบตื่นเต้นอ่ะนะคะ นะคะเรามาดูซิว่าตอนนี้อยู่ในใจท่านหรือเปล่าสองหมายเลขก่อนเดินลูกแบบนางงามเลยจับมือกันไว้ลูกนะคะรางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้ก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
เดี๋ยวอาจารย์เอาประกาศชนะเลิศดีกว่าไหมครับ
เอาชนะเลิศได้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
ชนะเลิศนะคะส่วนคนที่ไม่ได้ประกาศก็คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะเอาละค่ะรางวัลชนะเลิศหนูน้อยนพมาศปีพ.ศ.
เลิศอันดับหนึ่ง ครับ
2553 ประจำวัดสมหวังในปีนี้คืนนี้คือ
หมาย
หมายเลข5ค่ะเด็กหญิงอรนภัสศรีสมบัติค่ะ
ก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่หมายเลข9เด็กหญิงอาทิตยาไทยจำเนียนนะครับได้
เด็กหญิงอภิษยาไพรจำเนียนนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
183 คะแนนนะครับหมายเลข5ได้184นะครับ รองชนะเลิศได้183นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไว้แล้วนะครับว่าความสามารถไม่แตกต่างนะครับโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านธงชัยพริกแก้วนะครับนายกเทศมนตรีตำบลวัดประดู่นะครับได้กรุณามาให้เกียรติมอบของรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศนะครับ
ตายแล้วเราจำได้คนนี้ขี่ม้าก้านกล้วย วิ่งต่อไปครูจะประกวดกับชุดนี้นะคะและก็เดอะบาบิยาส่งเข้าประกวดใช่ไหมลูก โอเคนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ บางทีเนี่ยนะคะการตัดสินเนี่ยมาครับมันอยู่ที่ความสามารถมันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างนะคะเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย บุคคลที่ได้ที่หนึ่งในวันนี้เชื่อเหลือเกินว่า หลายท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะดิฉันขออนุญาตเลยนะคะหนึ่ง พูดเก่งนะคะการนำเสนอสองการแสดงออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญนะคะ
ครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกเกษมกิ่งสวัสดิ์นะครับได้กรุณา มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งให้แก่หมายเลข9นะครับเด็กหญิงอาทิตยาไพรจำเนียนครับ
ตอนนี้น้องสวมดอกมะลิพร้อมกับมงกุฎสวยงามมากเลยค่ะ
รับรางวัลเงินสด 5,000 บาทนะครับมงกุฎถ้วยรางวัลนะครับสายสะพายนะครับ
5,000 บาทด้วยนะคะสายสะพาย มงกุฎนะคะดีใจด้วยจริงๆสำหรับทุกท่านที่ ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะและก็ขอดีใจกับทุกคนนะคะที่เข้าร่วมประกวดในคืนนี้นะลูกนะวันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่วันหนูทำดีที่สุดแล้วนะลูก
ครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนอีกครั้งนะครับ
ทุกท่านเลยนะคะและก็ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เกียรติมาร่วมตัดสินในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ สำหรับเราสองคนค่ำคืนนี้นะคะผิดพลาดประการใดสิ่งใดที่ทำให้ท่าน ด้วยคำพูดที่อาจจะไม่ถูกต้องในบางครั้งนะคะดิฉันก็ขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับก็โดยเจตนาก็คือเราอยากจะมาช่วยในกิจกรรมของวัดนะครับแต่บางครั้งการกระทำคำพูดคำจาไหนที่ไม่ฟังแล้วไม่เข้าหูก็ต้องกราบขออภัยนะครับ
ค่ะค่ะ อาจจะ ค่ะค่ะก็ขอไปในหน้าที่นี้ด้วยนะคะอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ชมการแสดงของดวงจันทร์สุวรรณีนะคะ
ครับ ครับ
เพลงอะไรนะโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจคุณชอบใช่ไหมร้องทุกวัน
ชอบทุกเพลงครับ
ชอบนะคะ
ให้ผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับจง โชคดีและก็ประสบความสำเร็จนะครับและก็
มีสุขภาพแข็งแรงประสบความสำเร็จนะคะ
เป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่นะครับเป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์นะครับ
และก็อย่าลืมไปโรงเรียนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับไปพักผ่อนแล้วก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนอีกนะครับ
นะอย่าลืมไปโรงเรียนนะลูกนะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะวันนี้หนูไม่ได้ไม่เป็นไรลูกวันต่อไปหนูยังมีโอกาสนะลูกนะ
ครับก็เชื่อนะครับว่าผู้เข้าประกวดทุกคนก็นั่งอยู่ในหัวใจของคณะกรรมการ